สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยว พามาชมแปลงครับ อันนี้มัน13 เดือนครับ แปลงนี้เป็นพันธุ์ KU72 ครับหรือว่าแขกดำนะครับ แปลงนี้ปลูกระยะ140นะ140คูณ มี60บ้าง70บ้างนะครับระยะ ก็ระยะความกว้างก็140ถึง150นะครับ วันนี้จะนะครับ ทำการถอนนะครับ พอเข้าช่วงหน้าฝนแล้วนะครับ แปลงนี้ผมปลูกไว้ ไร่2 งานนะครับ ใช้ผาน4 2 in 1ทำรุ่นมันนะครับ ก็มาดูกันว่าผลผลิตจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวมาชมหัวคร่าวๆนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ หัวมัน นะครับ สำหรับใครที่ นะครับเสียดายนะครับว่าร่องห่างนะครับจะได้เยอะไหมนะครับ ก็จำนวนระยะก็ประมาณ60 เซน70 เซนนะครับ นี่ครับ ระยะประมาณนี้นะครับ ส่วนระยะที่แนะนำก็ประมาณ80 เซนนะครับ คูณ140ถึง150นะครับจะพอดีนะครับ ส่วนหัวมันก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ แขกดำนะครับ หัวก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ายาวนะครับพี่น้อง ปลูกช่วงเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับ ส่วนตอนนี้ก็ประมาณ เดือนมิถุนายนนะครับ ก็จะเริ่มทำการ เก็บเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอน ครับตอนถอนนะครับ แล้วก็ตอนขึ้นรถนะครับว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ1 ไร่ 2 งานนะครับ ครับมาต่อครับ อันนี้ก็ไถเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เก็บ ไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็มาดูหัวมันคร่าวๆครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ระยะ60นะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ หัวจะถี่เลยนะครับ ถ้า ใครชอบ หัวยาวกว่านี้นะครับ ก็140ถึง150นะครับ คูณระยะ เสียบ นะครับท่อนพันก็ประมาณ80นะครับ70 80นะครับ ผมว่าจะได้ หัวที่ ใหญ่และก็ยาวกว่านี้นะครับอันนี้ ก็ถือว่ายังไม่ยาวเท่าไหร่นะครับก็ สำหรับใครที่ชอบเก็บง่ายนะครับ ก็ระยะนี้ก็ได้ครับ โยนขึ้นรถง่ายนะครับ นี่ครับ ยังเก็บไม่เสร็จนะครับ ก็เก็บให้ชมคร่าวๆนะครับ นี้ระยะ140นะครับ คูณ60นะครับก็ประมาณนี้นะครับ2ไม้บรรทัดนะครับ ครับ รอ ชมตอน ขึ้นหัวมันนะครับ เอามันขึ้นรถนะครับ ว่าแปลงนี้จะได้ ประมาณ เท่าไหร่นะครับ ได้กี่ตันนะครับ เรามาดูคร่าวๆกันนะครับ ว่ารถ แปลงพื้นที่เนี้ย นะครับ1 ไร่ นะครับ1 ไร่2 งานเนี้ย จะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ เก็บหัวเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ถือว่าผลงาน โอเคเลยครับ ไม่น่าจะ ขาด 6-7 ตันนะครับ1 ไร่1 งานนะครับ พื้นที่ โอเคครับ พี่น้อง นี่คือผลงานของ ร่องห่างเสียบที่นะครับ ใคร ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด subscribe นะครับ ต้องอูช่างปิงโมดิฟายครับผม คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ